สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่อยู่ในสถานะโสด ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ เป็นการทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ King of Wands Judgment David Eight of Swords Nine of Swords Eight of Cups The Star Nine of Wands Six of Swords Nine of Wands ค่ะสำหรับความรักคนที่อยู่ในสถานะโสดนะ ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ธาตุลมในช่วงตอนนี้ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีการเริ่มต้นนะ คนโสดนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี ความรักที่มาถึงในเรื่องของความมั่นคงทางด้านจิตใจ ทางด้านฐานะ แล้วก็เป็นคนที่ ตัดสินใจที่ที่เด็ดขาด ไม่ย่อท้อ ไม่เกรงกลัวต่อใดๆนะคะ หมายถึงว่าความรักในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม คุณมีการตัดสินใจที่ดีในการที่จะเริ่มต้น แม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรค หรือว่าความรักที่มันท้าทายความสามารถ ความรักที่เหมือนแบบ มันเป็นไปไม่ได้อะ แต่คุณก็จะพยายาม คุณก็จะสู้ คุณก็จะพิชิต คุณก็จะแสดงให้เห็นถึงความรักแท้ที่ ที่ตัวคุณมีอืม ที่ตัวคุณมีให้นะคะ พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในความรักครั้งนี้ Judgment ก็มาบอก มันเหมือนเป็นการปลดปล่อย บางคนรอคอยในเรื่องของความรักนะคะ การปลดปล่อย การรู้สึกว่าอิสระมากขึ้นในความรัก ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์ที่จะได้เริ่มต้น บางคนนะ ชาวธาตุลม มันเหมือนกับคุณกักอะ คุณกัก คุณเก็บ หัวใจของคุณไว้ ไม่ยอมที่จะเปิดเผยสักทีนะคะ แอบซ่อนความรู้สึกมาแบบเนิ่นนานหรือสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อจากนี้ไปเหมือนกันว่าคุณได้ปลดปล่อยแล้วนะคะ ปลดปล่อยอารมณ์ ปลดปล่อยความรู้สึกให้มันเป็น เป็นอิสระมากขึ้น รักก็คือรัก ชอบคนนี้ก็คือชอบคนนี้ แล้วก็จะเริ่มต้นเดินหน้าต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ จะพิสูจน์ให้เห็นถึงความรักแท้ที่คุณมี เพราะที่ผ่านมาแล้วดูคุณอึดอัดนะ อึดอัด บางคนเก็บซ่อนอารมณ์ เจ็บปวดนะคะ เก็บไว้ ไม่กล้าที่จะเปิดเผย ไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนออกมา <coughs> ขออภัยค่ะ ไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนออกมาให้เขาเห็นให้เขารู้สึกบอกไปตรงๆ แต่นับจากนี้ไปเหมือนคุณเริ่มละ เหมือนคุณกล้าขึ้น เหมือนคุณยอมที่จะเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะลุยนะคะ พร้อมที่จะลุยต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ หรือใครบางคนถ้ายังมีเบื้องหลังความ ความ ความผิดหวัง ความเศร้า หรืออะไรที่มัน มันผ่านมาแล้วแหละ แต่ก็ไม่อยากกลับไป กลับไปคิด กลับไปทบทวน กลับไปคิดถึงความหลังนะคะ ก็เดินหน้าต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีวันใหม่อยู่เสมอ มีพรุ่งนี้มีวันใหม่ที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอ ให้เริ่มต้นใหม่กับหัวใจกับความรักที่ที่มันมีเข้ามา และในระหว่างนี้อาจารย์แนะนำว่าระวังในเรื่องของความลุ่มหลงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ารักใครมากเกินไป อยากให้คุณมีสติตั้งมั่นในความเป็นจริง ในสิ่งที่เห็นณปัจจุบันนะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากมาย อย่าเพิ่งไปงมงาย แล้วก็พยายามกลัวไปหลงคารมใครบางคนง่ายๆในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็เตือนไว้นะคะ ให้ระวังนะ ให้ระวังนิดนึงนะคะสำหรับชาวธาตุลม สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณรอคอย บางคนขอนะ ในเรื่องของความรักเนื่องจากว่าเคยผิดหวังกับความรักมาอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนที่คุณเคารพนับถือสิ่งต่างๆ ที่เคยช่วยที่เคยดลจิตดลใจนะคะทำให้ตัวคุณได้พบกับความรักที่ ที่มันดีอ่ะที่มันดีต่อใจนะคะ หรือใครบางคนที่บอกว่ากำลังรอคอยเรื่องของความรักนะคะ รอคอยการกลับมาของคนรักก็จะได้สมหวังนะคะ สมหวังกับการรอคอยที่คุณรอคอยด้วยความตั้งมั่นด้วยคอยด้วยความจริงใจนะคะ แม้ว่าจะอยู่แบบเปล่าเปลี่ยวเหงาบ้างในบางอารมณ์ในบางครั้งในบางเวลาที่มีให้ แต่ก็อยากให้ให้คุณเชื่อใจให้คุณตั้งมั่น ถ้าคุณคิดดีทำดีเลือก แล้วก็มองย่อมมีคนดีนะคะ แม้ว่าจะเจอคนที่เคยแบบ เคยทำให้เสียใจ ทำให้ผิดหวัง แต่คนดีๆ เดี๋ยวเขาก็จะวนเวียนกลับมาหาคุณเองนะคะ ความสุขในชีวิตเกิดจากตัวคุณเอง เป็นคนสร้าง เป็นคนกระทำ เป็นคนก่อร่าง เป็นคนเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ เริ่มต้นด้วยการรักตัวเอง ความรักมันก็จะเข้ามาหาคุณเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องวิ่งหาจากที่ไหน แต่เกิดจากการที่คุณสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวคุณนะคะ และความรักและสิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาหาตัวคุณเองสำหรับชาวธาตุลมนะ ขอไพ่สรุปให้อีกนิดนึงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์คนโสด สำหรับชาวธาตุลมนะคะ จะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม Three of Swords King of Swords The Hierophant สำหรับคนที่โสด คนที่อยู่ในแบบโสดมาอย่างยาวนาน หลาย หลายเดือนหลายปี โสดแบบพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แบบลูกติดก็ได้นะคะ มันหมายถึงการ การใช้ชีวิตที่ ที่มันเข้าใจธรรมชาติอะอยู่จนแบบโสดจนเคยชินนะคะ ถ้าโสดจนเคยชินแบบนี้ก็ ก็ถือว่าอยู่ได้ในชีวิตนะคะ เรามีความรักได้หลากหลายรูปแบบ รักแบบเพื่อน แบบพี่น้อง แบบกัลยาณมิตร แบบครอบครัว หรือแบบอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักที่อยู่กันแบบเป็นคู่นะคะ ความรักมีหลากหลายรูปแบบ เหมือนกับว่า โสดจนเข้าใจชีวิตแล้วก็ เข้าใจในในในความรักสามารถแยกแยะออกได้นะคะ ก็ก็ยังอยู่โสดแบบนี้ต่อไปนะ บทสรุปก็คือไพ่แนะนำแบบนี้ แต่ถ้าคนโสดในช่วงนี้ที่บอกไปว่ายังที่จะเริ่มต้นความรักแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการไป อาจจะไปตกหลุมรักคนมีเจ้าของหรือความรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ที่บอกไปต้องดูให้ดีนะคะ พิจารณาให้ดีคบคนให้นานๆ ดูให้ลึกซึ้งถึงเนื้อแท้แก่นในของเขาจริงๆ ว่าเขาปลอดภัยไหม ว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ อันนี้ก็อยากให้ให้ระวังนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วก็คือตัวคุณนั่นแหละที่จะตัดสินใจเลือกทางเดินของคุณ แต่ถ้าคุณคิดดีทำดีใฝ่ดีนะคะ รักตัวเองมากอย่างที่อาจารย์บอกไพ่ใบสุดท้ายก็คือ คุณก็จะได้รับความรักที่แท้จริงตอบกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ ขอแค่มั่นใจแล้วก็เชื่อ และอีกอย่างก็คือช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญบ้างนะคะ ทำบุญสุนทานเข้าวัดฟังธรรมนะคะ เล็กๆน้อยๆทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นเหมือนการให้อะเป็นการทานนะคะ ให้นะคะ ให้ผู้ให้ย่อมมีความสุขนะคะ ย่อมมีความสุขนะ ไพ่ก็จะแนะนำประมาณนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ในสถานะโสดนะคะ คิดดีเอาไว้นะคะ และสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะ แล้วความรู้สึกของคนรักล่ะคะ คนรักนะคะ ช่วงนี้เขาคิดกับคุณยังไงอยู่นะคะ คนรักของ ชาวธาตุลม Page of Pentacles Five of Cups Three of Pentacles เขา เหมือนเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่หรือเปล่า เขาทำงาน เขาทำงานและเขาก็พยายามที่จะให้มีความมั่นคง อยากมีความหนักแน่น อยากเห็นคุณ อยากเห็นคุณปลอดภัย อยากไม่อยากเห็นคุณทุกข์ เหมือนเขาอยากจะคอยเข้ามา support ดูแลตัวคุณอยู่ก็ได้เหมือนกัน แต่บางครั้งในความรู้สึกมันก็เหงา มันก็เศร้า มันก็มีหลากหลายอารมณ์ในสิ่งที่ ในสิ่งที่เขาต้องการอะ แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็ แต่ก็ได้อยู่ แต่ก็มีความสุขอยู่ แต่บางครั้งมันก็มีอารมณ์ที่แบบเหงาบ้าง เศร้าบ้างนะคะ อารมณ์คนเราเนาะนะคะ มีขึ้นมีลงวันนี้ มีหลากหลายอารมณ์ที่ต้องให้คิด เพียงแต่ว่าไม่ต้องไปยึดติดกับมันนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับมันมากมาย ปล่อยวางบ้าง ปล่อยไปตาม อากาศวันเวลาบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีนะ และอีกอย่างในช่วงนี้มีคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณเข้ามาด้วยนะคะ คนนี้ขยันทำมาหากินนะคะ ตรงไปตรงมา เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนจริงจัง เป็นคนหนักแน่น แล้วก็ทำงานหนัก เขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว พร้อมที่จะอยากดูแลคุณนั่นแหละนะคะ อยากดูแลคุณนั่นแหละ อาจจะผ่านมาจากเรื่องการทำงานก็ได้นะคะ การทำงาน การ พบปะผู้คนนะคะ การออกงาน ประมาณเนี้ยมันจะเจอกันผ่านผู้คนผ่านเพื่อนแนะนำมาก็ได้นะคะ และอีกอย่างในช่วงนี้ที่บอกไปก็คือเขา เขาโฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน นะคะ การทำงาน แต่ก็อาจจะมีบางมุมบางอารมณ์ที่มีความน้อยใจบ้างนะคะ มีการมีความรู้สึกที่แบบเอาแต่ใจบ้างก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้อีกแล้วกันนะคะ คนรักของชาวธาตุลมตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ Ten of Swords บางครั้งอาจจะเจอคนที่เขาเคยผิดหวัง คนที่เขาเคยเสียใจ คนที่เขาเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆในความรักมาอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ Nine of Cups Seven of Wands ก็ถ้าเขาได้มาเจอคุณนะคะ ในช่วงตรงนี้เขารู้สึกว่าเขาเป็นอิสระมากขึ้น เป็นความรัก เป็นความรู้สึกดีๆ อยากจะแบ่งปันความรักให้กับคุณ แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีอะไรที่แบบกระทบกระเทือนจิตใจไม่พอใจบ้าง แต่เขาก็ยินดีที่จะอยาก อยาก อยากดูแล อยากใช้ชีวิตนะคะ คนทุกคนย่อมมีเบื้องหลัง เบื้องหลังนะคะ ในความรัก ในความรักที่ผ่านมา แต่ขอแค่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ คบกันอยู่ คุยกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ ก็อยากให้มีทัศนคติ มีมุมมองที่ดีต่อกัน สร้างแต่กรรมดีให้กันนะคะ อืม เพราะว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เราก็ยังไม่รู้ แต่ขอแค่ว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันก็พอแล้วความรักมันจะ มันจะยังคงอยู่นะคะ มันจะยังคงอยู่ บางครั้งอาจจะเจอคนเจ้าชู้บ้างนะคะ เจ้าชู้บ้าง แต่ถ้าเขา คิดนะคะ แต่เขาคิดได้นะคะ คิดได้ที่จะ ที่จะยังมีความรักดีๆ เมื่อเจอคนดีๆแล้วก็ อย่าปล่อยให้เสียเวลานะคะ แค่นั้นเองนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ